ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวาสีเหลืองทองค่ะ คุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้า100คูณ180เซนติเมตรนะคะ สามารถนำไปตัดนะคะ คุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงกระโปรงหรือว่ากางเกง คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งสินค้านะคะ ไปที่จังหวัดนะคะ พิษณุโลกนะคะ คุณลูกค้าขาคุณพี่นุชนาถนะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้นะคะ สั่งซื้อเพิ่มเติมนะคะ คุณลูกค้าขาสั่งซื้อเข้ามาเพิ่มเติมอีก1ชิ้นค่ะ คุณลูกค้าขารับของแถมนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นถุงผ้าแล้วก็เป็นกระเป๋าลายช้างนะคะ คุณลูกค้าขานำไปใส่โทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะของขวัญของฝากเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ที่ส่งตรงส่งมอบให้กับคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอลายแพรวาเป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนเป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลย เป็นงานทอขีดยกดอก เป็นงานทอขีดยกดอกค่ะ คุณลูกค้าขาความกว้างนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่100เซนติเมตรคุณลูกค้าขาความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถนะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ ชมด้านในก่อนนะคะ ด้านในก็เป็นงานทอขีดนะคะ ทอขีดยกดอกแบบนี้นะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องนะคะ คุณลูกค้านะ ดูแลรักษาง่ายใส่สบายค่ะ คุณลูกค้าขาทอดีทอแน่นมากทอดีทอแน่นมากๆค่ะ คุณลูกค้าขาอาจผ้ากาวนะ ผ้าไม่หดนะ เพราะว่านะคะทางร้านของเรานะคะก็ได้นำมาตัดใส่ด้วยรวมไปถึงนะคะ ที่ตัดส่งออเดอร์ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าชื่นชอบผลิตภัณฑ์นะคะ ผืนนี้นะคะ ก็สีเหลืองทองค่ะ คุณลูกค้าขาลายแพรวาลายแพรวาสีเหลืองทองผืนนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาผืนละ990 บาท ราคาผืนละ990 บาท สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าคะหรือว่าจะสั่งพร้อมเป็นเซ็ตคู่นะคะ กับผ้าตัดเสื้อ 1,490 บาท คุณลูกค้าคะ1,490 บาท ก็มีของแถมเพิ่มเติมขึ้นนะคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อนะคะ ผ้าพื้นด้วยเนาะ สั่งซื้อผ้าสีพื้นด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาเดี๋ยวเอาสีเหลืองทองมาใส่โอเคเนาะนำผ้านะคะ รุ่นนี้คุณลูกค้าขานำตัดเสื้อด้วยบอกว่าได้ผ้าที่อันนี้ไปตัดผ้าถุงใช่ไหมผ้าลายใช่ไหมแล้วบอกว่าอยากได้ผ้าที่นำไปตัดเสื้อเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้สีเหลืองทองใช่ไหมราคาชิ้นละ490 บาท490 บาทนุ่มแถมนี่เลยแถมถุงผ้าให้อีก1ใบแถมถุงผ้าเพิ่มเติมให้อีก1ชิ้นเลยคุณลูกค้าขารับไปเลยนะคะ แบบจุกๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาราคาพิเศษ400อันนี้490 บาทก็แถมอันนี้ให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าเนาะรับไปเลยนะคะ คุณลูกค้าขารับโปรโมชั่นนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าได้เลยนะคะ ไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าขาไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจ้าเสื้อที่นุ่มใส่อยู่วันนี้ก็จะเป็นทรงคอห้าเหลี่ยมเป็นทรงคอห้าเหลี่ยมนะคะ คุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจ สามารถสั่งตัดได้ราคาเสื้อนะคะ คุณลูกค้าขาราคาเสื้อ 1,390 บาท แถมสร้อยให้ด้วย1เส้นโอเคนะคุณลูกค้าชอบเสื้อทรงไหนที่นุ่มสวมใส่เข้าดูเข้าชมเพิ่มเติมได้เลยทางช่อง YouTube นะคะคุณลูกค้าคะกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยรวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยรวมไปถึงนะคะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะคุณลูกค้านะเพราะว่าทางร้านนะคะมีโปรโมชั่นรวมไปถึงสินค้าผลิตภัณฑ์นะคะงานตัดเย็บเยอะแยะมากมายที่คุณลูกค้านะคะสั่งตัดสั่งซื้อกันเข้ามาทั่วประเทศเลยคุณลูกค้าตอนนี้นะคะคุณลูกค้าเนาะได้ตัดเยอะเลยอ่ะเนาะให้คุณลูกค้าหลายๆท่านเลยนะคะคุณลูกค้าเนาะยังไงก็ฝากนะคะผลิตภัณฑ์นะคะสินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะช่อง YouTube ของร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะคุณลูกค้าค่ะฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะเดี๋ยวพาดูพาชมเพิ่มเติมเดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมเพิ่มเติมเกี่ยวกับผ้าลายแพรวาเกี่ยวกับผ้าลายแพรวาคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะสวยมีหลายชุดเลย คุณลูกค้าสั่งซื้อได้คุณลูกค้าสั่งซื้อได้เลยนะคะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะผ้าตัดชุดลายแพรวาราคานะคะราคาทั้งชุดเลย 1,490 บาทราคาทั้งเซตแบบนี้ 1,490 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะเซตนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะสีชมพูบานเย็นค่ะรับสีชมพูบานเย็นนะคะวันนี้นะอยากได้ผ้าเนาะไปตัดชุดเนาะคุณลูกค้าค่ะสีชมพูบานเย็นสวยๆ 1,490 บาทนะคะพร้อมของแถมที่นุ่มแจ้งเลยคุณลูกค้าขาได้ถุงผ้า2ใบได้ถุงผ้า2ใบได้กระเป๋าช้าง1ใบนะคุณลูกค้าขาของแถมเป็น3ชิ้นนี้เลยนะต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะเผื่อคุณลูกค้านะคะก็ได้นำนะคะของนะคะของชำร่วยจากร้านแม่มะลิผ้าไทยเนี่ยได้ไปมอบเป็นของขวัญของฝากเนาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะคุณลูกค้าขา 1,490 บาทค่ะเซตนี้คุณลูกค้าขาสีชมพูบานเย็นสีชมพูบานเย็นสวยๆค่ะเนาะโอเคมีสีม่วงด้วยนะ สีม่วงนะคะก็จะเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดสีม่วงเข้มๆนะ สวยๆตัดออกมาแล้วสวยมากๆคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะตัดออกมาแล้วสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะสีม่วงนะคะสีม่วงเปลือกมังคุดนะคะรับเซตนี้ก็แจ้งเข้ามาได้เลยรับเซตนี้แจ้งเข้ามาได้เลย capture หน้าจอค่ะ1 2 3โอเคค่ะ capture หน้าจอได้เลยหรือว่าจดไว้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าคะเตรียมจดเลยนะเตรียมจดได้เลยนะคะโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0890416008 0890416008 คุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะสีแดงจากคุณลูกค้าขาเตรียม capture หน้าจอนะจ๊ะเตรียม capture หน้าจอได้เลยนะหรือว่าจดไว้เลยนะผ้าตัดชุดลายแพรวาสีแดงจ้า capture หน้าจอจ้า1 2 3โอเค <laughs> นี่นะคะคุณลูกค้าขาวิธีการสั่งซื้อสินค้านะคะก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาหรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้แหละจดเบอร์โทรไว้เลยนะจดเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าขา 089 041 6008 เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาอันนี้จะเป็นผ้านะคะผ้าตัดชุดลายแพรวาลายใหม่ผ้าตัดชุดลายแพรวาลายใหม่ขออนุญาตแจ้งตามนี้นะคะคุณลูกค้าขาโอเคนะ สีแดงส้มนะคะผ้าตัดชุดลายแพรวาลายใหม่นะคะ 1,490 บาทพร้อมของแถมค่ะ capture หน้าจอเลยจ้า1 2 3โอเคจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาโทรเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้จ้านี่เลยค่ะมีอีกหลากหลายเฉดสีมากๆมีอีกหลากหลายเฉดสีมากๆค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าเตรียม CF ได้เลยคุณลูกค้าเตรียม CF ได้เลยจ้าสีดำจ้า ผ้าตัดชุดลายแพรวาสีดำจ้ะพี่โอเคสวยๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ1 2 3 capture ค่ะคุณลูกค้าจ๋าหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งซื้อเฉพาะผ้าที่ไปตัดเสื้อน่ะชิ้นละ490บาทถ้าสั่งซื้อเฉพาะผ้าลายจะไปตัดผ้าถุงเนาะ990บาทนะคะคุณลูกค้าขาเนาะราคาตามนี้นะคะคุณลูกค้านะราคาตามนี้นะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะสีน้ำเงินจ้ะ สีน้ำเงินก็สวยเห็นไหมมีตัวอย่างงานตัดให้ดูให้ชมด้วยนะคะทางช่อง YouTube นี่แหละค่ะที่นุ่มได้สวมได้ใส่นะคะคุณลูกค้าดูคุณลูกค้าชมได้เลยเนาะเพราะว่านุ่มอ่ะก็จะตัดชุดให้มีความแมทกันแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้เห็นภาพด้วยว่าโอเคสั่งซื้อผ้าไปตัดออกมาแล้วเป็นแบบไหนอะไรยังไงเนาะเพราะว่านุ่มก็ได้ตัดใส่ด้วยนะคะรวมไปถึงนะคะที่คุณลูกค้าออเดอร์กันเข้ามาอย่างเงี้ยนุ่มก็นำผ้านี่แหละค่ะเลือกผ้าของเรานี่แหละในการตัดเย็บให้กับคุณลูกค้านะคะเซตนี้สีน้ำเงินเซตนี้สีน้ำเงินค่ะ capture หน้าจอได้เลยค่ะ1 2 3โอเค <laughs> โอเคค่ะรวมถึงนะคะนี่เลยค่ะสีเทาค่ะสีเทาเข้มสีเทาเข้มค่ะคุณลูกค้าค่ะรับสีเทาเข้มจ้ะ สีเทาเข้มสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สีเทาเข้มสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจ้า1 2 3โอเครับสีเทาเข้มนะคะคุณลูกค้าขาจะสั่งซื้อเฉพาะผ้านะคะไปตัดเสื้อก็ได้490บาทหรือว่าจะรับผ้าเฉพาะผ้าไปตัดผ้าถุงก็ได้ราคา990บาทนะคะคุณลูกค้าขาหรือว่าจะสั่งซื้อทั้งเซตอย่างนี้ก็ราคา1,490บาทจ้านี่เลยค่ะแล้วก็มีสีฟ้านะคะจะเป็นสีฟ้าราชินีด้วยนะคะวันนี้สีไม่ครบนะวันนี้สีไม่ครบนะคะคุณลูกค้าเนาะมีเพิ่มเติมอีกนะมีเพิ่มเติมอีกนะแต่วันนี้เดี๋ยวเรา ดูที่ปัจจุบันตอนนี้ก่อนละกันนะคะคุณลูกค้าเนาะให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปตามนี้ก่อนละกันนะคุณลูกค้าค่ะสีฟ้าค่ะสีฟ้าราชินีสีฟ้าค่ะสีฟ้าราชินีค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ เนาะชอบเฉดสีไหนนะคะชอบเฉดสีไหนเป็นพิเศษคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะสีฟ้าราชินีสวยๆจ้าเห็นไหมคะคุณลูกค้าค่ะยังไงวันนี้เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะจะส่งนะคะไปให้คุณพี่นะคะคุณพี่นุชนาถก่อนเนาะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะพี่ขอบพระคุณพี่มากๆเลยนะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะคุณลูกค้าค่ะในราคาสุดพิเศษเพียง990บาท990บาทนี่เลยแถมเลยค่ะ แถมอย่างเดียวร้านเรา <laughs> แถมให้อย่างเดียวเลยเดี๋ยวนุ่มหาถุงกระเป๋าช้างโอเคเดี๋ยว แถมให้อย่างเดียวเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะเนาะต้อนรับเทศกาลสงกรานต์เราก็มีของขวัญของฝากนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยมอบให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะจัดส่งฟรีทั่วไทยนะพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวฝากดูฝากชมนะคะรีวิวต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมเพิ่มเติมด้วยนะจ๊ะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะ